สร้างความดีบ่อยๆผู้นั้นย่อมอยู่เหนือดวง และเมื่อโยมอยู่เหนือดวง โยมก็จะอยู่เหนือกรรม บุคคลที่มีศีลมีธรรมหากคิดจะทำกรรมชั่วอันใดแล้ว แต่จิตฝ่ายที่ดี ย่อมมีการบังคับบัญชา ข่มจิตข่มใจ มีความละอายนั้น เรียกว่ามีบุญวาสนาเก่า มีความละอายต่อบาป นี่แหละเรียกว่าเป็นผู้บำเพ็ญจิต บำเพ็ญทานบารมีมาก่อนแล้ว จึงเรียกกันว่าเป็นวาสนา วาสนาคือสิ่งที่โยมเคยทำมาแล้ว แต่คำว่าดวงคือชะตาเกิด โยมฟังให้ดีนะจ๊ะ ฉันจะบอกเรื่องของดวงดาวชะตาเกิด วาสนาแห่งมนุษย์ ว่าทำไมมีดวงดาวชะตาเกิดขึ้นมาแล้ว สำคัญอย่างไร ธรรมะมหัศจรรย์ ตามรอยธรรมสมเด็จโต อันว่าดวงดาวชะตาเกิด หมายถึงการจุติตกฟากหรือพันธุกรรม อันว่าดวงดาวชะตาเกิด เมื่อโยมเกิดมาแล้วนี้แล เรียกพวงแห่งกรรม ที่โยมทำจึงได้มาเกิด จะเกิดดีหรือไม่ดีก็ตามนั้น มีโชควาสนาบารมี มีทรัพย์สินเงินทอง หรือโยมจะมีความสุขสบายก็ตาม หรือมีความลำบากข้นแค้นก็ตาม ล้วนแล้วแต่เกิดมาจากอำนาจแห่งศีลทั้งนั้น และจงจำเอาไว้ บุคคลใดที่ยึดดวงอยู่ บุคคลนั้นจะพ้นโลกไปไม่ได้ อันว่าดวงยังตกอยู่ในสมมุติบัญญัติของโลกใบนี้ ทำไม ฉันจึงกล้ากล่าวเช่นนี้ เพราะในพุทธประวัติ มีหลักฐานปรากฏอยู่ให้เห็นเป็นตัวอย่างว่า ดวงไม่ได้กำหนดให้มนุษย์นั้น ทุกข์หรือสุข แต่ดวงนั้นเป็นเพียงบอกดวงชะตา บอกวาสนาแห่งบาปประเคราะห์ทั้งปวง ที่โยมได้กระทำ มีกาลครั้งหนึ่ง องค์สมเด็จพระองคุลีมาน ได้มีชะตาเกิดว่าเป็นดาวโจร หากจับศัตราวุธอันใด ย่อมมีกำลังมหาศาล และใครจะบอกได้บ้าง ว่าท่านนั้น จะสามารถสำเร็จทำได้ ยังไม่เคยมีใครทำนาย จนมาเจอพระสัพพัญญู แล้วดวงนั้นคืออะไร นั่นบ่งบอกไม่ได้เลย แต่คนที่จะเหนือดวง ก็คือผู้กำหนดดวง ดวงเกิดจากเวลาเกิดตกฟาก แม้ที่โยมเกิดมาเป็นคู่แฝดกันก็ตาม เวลาผิดกันไปวินาทีเดียว กรรมก็เปลี่ยน ดังนั้นถ้าใครอยากกำหนดดวง ให้กำหนดเวลาว่า เวลานี้ควรทำอย่างไร ควรทำอะไร และไม่ควรทำอะไร และเมื่อโยมกำหนดเวลาอยู่บ่อยๆ ว่าเจริญสมาธิก็ดีในขณะนี้เท่านี้เท่านั้น การสวดมนต์ภาวนาจิตเท่านี้เท่านั้น เดินจงกรมภาวนาเท่านั้นเท่านี้ นี่เรียกว่ากำหนดเวลา ผู้ใดกำหนดเวลาได้อย่างนี้อยู่บ่อยๆ ผู้นั้นจะเหนือดวง เพราะผู้ที่ยังเดินตามเวลาของโลกสมมุติบัญญัติว่า เวลานี้ต้องเป็นเวลาที่ต้องหลับนอน พักผ่อนกายแล้ว นี่เขาเรียกว่าสมมุติบัญญัติของมายาของโลก แต่ผู้ที่เห็นภัยจากวัฏฏะแห่งโลกใบนี้ จะมีจิตที่ตื่นรู้ ด้วยกระแสจากสิ่งที่มองไม่เห็น หรืออำนาจบารมีเก่าที่สะสมมา เมื่อโยมสะสมบ่อยๆเข้า กำหนดรู้บ่อยๆ ดวงดาวโยมจะเปลี่ยน ดังนั้นผู้ใดกำหนดเวลา สร้างความดีบ่อยๆ ผู้นั้นย่อมอยู่เหนือดวง และเมื่อโยมอยู่เหนือดวง โยมก็จะอยู่เหนือกรรม และเมื่อโยมอยู่เหนือกรรม โยมก็จะกำหนดกรรมได้ จึงบอกว่ากรรมอันใดทำไปเพื่อทางหลุดพ้น ไปสู่นิโรธ ไปสู่มรรคแห่งทางเดินทางพ้นทุกข์ นั่นแหลกรรมอันนั้นแลเรียกว่า กรรมเหนือกรรม เคยคิดไหมว่าจะใช้วิธีไหนที่จะรอดพ้นจากเพศภัย เมื่อโรคระบาดมาถึง มีแต่คนที่กินเจเท่านั้น ที่สามารถหลบภัยในครั้งนี้ได้ วันข้างหน้า โรคภัยทั้งหลาย ล้วนแล้วแต่อาศัยร่างกายของสัตว์มาแพร่เชื้อ ถือศีลกินเจ เมตตาธรรมค้ำจุนโลก เรารักสุขเกลียดทุกข์เช่นไร ผู้อื่นก็รักสุขเกลียดทุกข์เช่นนั้น คติธรรมของพระอรหันต์จี้กงถ้ามนุษย์ส่วนใหญ่เป็นคนดี โลกย่อมสวัสดีเดโชชัย ถ้ามนุษย์ส่วนใหญ่เป็นคนชั่ว โลกย่อมพินาศมลาย ยุคนี้ไม่ใช่มนุษย์ส่วนใหญ่เป็นคนชั่ว ถ้ามนุษย์ส่วนใหญ่เป็นคนชั่ว โลกก็คงพินาศไปนานแล้ว คำเตือน เรื่องภัยพิบัติใหญ่ ของหลวงปู่ใหญ่เทพโลกอุดร มนุษย์ส่วนใหญ่ยังคงเป็นคนดี แต่ความดีของคนดีทั้งหลายนั้น ค่อยๆอ่อนแรงลง ความดีของมนุษย์ส่วนใหญ่นั้น คับแคบในทัศนวิสัย และไม่เห็นความดีของผู้อื่น เอาแต่ความดีของตนเป็นที่ตั้ง เชื่อมโยงกระแสบุญกุศลเข้าด้วยกันไม่เป็น จึงเป็นผลให้มารเห็นช่อง ที่จะให้ความชั่วเติบโต แผ่กระจายขยายเผ่าพันธุ์ จึงเป็นเหตุให้คนชั่วเพียงคนเดียว สามารถทำลายโลกได้ในชั่วพริบตาเดียว เมื่อความชั่ว มีอานุภาพร้ายกาจรุนแรงปานนี้ แต่คนดีแม้เป็นคนส่วนใหญ่กว่า กลับมีวิสัยทัศน์อ่อนแอ คับแคบ ตื้นเขิน จึงต้องพ่ายแพ้ความชั่ว คนดีความดี ต้องอาศัยการรวมตัว รวมพลังกัน ต้องอาศัยเวลา กว่าจะรักษาโลกให้คงอยู่ กว่าจะสร้างสรรค์ให้โลกนี้ได้ดีขึ้นได้ คนดีไม่สวดมนต์ ไม่เจริญภาวนา ไม่เชื่อมโยงกระแสบุญกุศลเข้าด้วยกัน จึงในไม่ช้าคนดีเหล่านั้น ก็ตกอยู่ภายใต้อิทธิพลของความชั่ว ถูกมารความชั่วครอบงำได้ในที่สุด นอกเหนือจากไม่เป็นคนชั่ว ไม่เกี่ยวข้องกับกิจแห่งพันสันดานหยาบชั่วแล้ว พึงเป็นคนดีที่ดีแท้จริงไม่ตื้นเขินไม่คับแคบ มีจิตใจกว้าง มีทัศนะอันไพศาล มีความประพฤติปฏิบัติ เชื่อมโยงกระแสบุญกุศลเข้าหากัน หรืออย่างน้อยต้องมีไมตรี นั่นคือไม่เป็นศัตรูกัน ไม่ริษยาเปรียบเทียบ ว่าใครดีกว่ากัน แม้ยังร่วมแรงพลังงานกันไม่ได้ ก็ร่วมอนุโมทนาบุญ ความดีแก่กันและกัน ความดีทั้งนั้นจึงทวีโชคชัย ความชั่วทั้งนั้นจึงจักอับปราชัยพ่ายแพ้ไป จิตใดแน่นแฟ้นกับพระรัตนตรัย จิตนั้นย่อมตั้งมั่นมิหวั่นไหว โดยที่มิเห็นความทุกข์เวรเพศภัย ว่าเป็นศัตรูคู่อาฆาต แต่เห็นเป็นเครื่องมือฝึกจิตให้แกร่งกล้า กระตุ้นให้เดินหน้าเข้าสู่เขตบุญแห่งพระรัตนตรัย ไม่ระทดท้อแท้ จนกระทั่ง ได้หลอมรวมเป็นหนึ่งเดียวกับพระรัตนตรัย ทุกทั้งปวงย่อมมาลายไปเอง เมื่อถึงกาลสมัยของโลกอีกวาระหนึ่งแล้ว ที่จะมีการแยกธาตุขันธ์ความบริสุทธิ์ ไม่บริสุทธิ์ ออกจากกันโดยเด็ดขาด เพื่อที่โลกแลมหาจักรวาล จักดำเนินการจัดระเบียบ จัดการตามระบบแบบของพระสัทธรรม โดยองค์รวม เพราะโลกแลจักรวาล ได้สั่งสมพลังงานโดยขาด หรือบกพร่องการจัดระเบียบมานานแสนนานแล้ว และสำหรับโลกใบนี้ ที่มนุษยชาติ เป็นสัตว์ผู้มีอำนาจยิ่งใหญ่ที่สุด เหนือสัตว์อื่นทั้งหลาย ในการบริหารจัดการ แต่มนุษย์ส่วนใหญ่ หาได้มีจิตสำนึกสูงส่ง ตระหนักดีพอในการจัดการอย่างถูกวิธี อย่างถูกต้องชอบธรรมไม่ แต่กลับใช้อำนาจมิจฉาทิฏฐิ อวิชชา ตัณหา อาสวะกิเลสมาทับถม หมักดอง จนกลายมาเป็นระเบิดเป็นเครื่องมือทำร้าย ทำลายล้างผลาญ รุนแรงมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆ สาเหตุนี้เองจึงเป็นการเร่งรัด ให้พระสัทธรรมจักต้องเข้ามาจัดระเบียบโลก และจักรวาลอย่างเร่งด่วนยิ่งขึ้น การทำความสะอาดจัดระเบียบนี้ อาจเป็นไปถึงขั้นกวาดล้าง ครั้งย่อม ครั้งย่อย ครั้งใหญ่ก็ย่อมได้ทั้งสิ้น ระดับความรุนแรงของการจัดการ จะเป็นไปถึงขั้นใด ขึ้นอยู่กับ พฤติกรรมบุญบาปของมนุษย์ ทางโลกร่วมกันเป็นสำคัญ เมื่อลูกหลานรู้แลเข้าใจดังนี้แล้ว จักดำรง จักดำเนินชีวิตอยู่ ด้วยระดับจิตสำนึกตามมาตรฐานเดิม ดังเคยเป็นมาหาได้ไม่ พึงต้องดำเนินการจัดการชีวิตตนโดยเคร่งครัด แต่มิเคร่งเครียด ด้วยความรู้ตื่นเบิกบาน ตามหลักการแห่งโอวาทปาติโมกข์ 1. เลิกคิดพูดทำ หรือเกี่ยวข้องกับความชั่วร้ายทั้งหลาย 2. คิดพูดทำแต่ความดี 3. ชำระล้างจิตวิญญาณให้บริสุทธิ์ ปราศจากกิเลสเครื่องเศร้าหมอง ปราศจากความยึดมั่นถือมั่น ในอัตตาตัวตน พระสัทธรรมจักดำเนินการปัดกวาด หรือถึงขั้นกวาดล้าง ความชั่วร้าย หรือภาวะ อึมครึมซึมเศร้า สีดำสีเทาให้เสื่อมสิ้นไป ครั้งใหญ่มโหฬารอีกคราหนึ่ง แต่หายใช่จัดการกวาดล้างไปทั้งหมด จนความชั่วร้ายเลวทราม สูญสิ้นไปก็หาไม่ เพราะกาลเวลานี้ วงจรแห่งการเกิดและเสื่อมสูญยังไม่สิ้นวงรอบ ยังคงต้องดำเนินวัฏจักร เพื่อเป็นเชื้อไข ให้กระแสวงวัฏจักรสงสารยังคงอยู่สืบไป ส่วนสัตว์ที่จิตวิญญาณบำเพ็ญเพียรอยู่ เพื่อเข้าถึงความบริสุทธิ์บริบูรณ์ ตั้งมั่นอยู่ในธรรม คือความสะอาดสว่างสงบ ไม่นำจิตวาจากายตนไปเกี่ยวข้องแวะกับบาปกรรมของสัตว์อื่น สัตว์นั้นจึงจะรอดพ้นพิบัติภัยร้ายทั้งปวง ผู้ฉลาดทางจิต และเคารพอย่างสูงในหลักพระสัทธรรม เมื่อได้สดับคำหลวงปู่ใหญ่แล้ว ขอให้บำเพ็ญเพียร ยกระดับขึ้นจิตวิญญาณตน เข้าสู่ยานพาหนะทางธรรมใหญ่กว่าเดิม โดยศีลสมาธิภาวนามยปัญญา ดำรงและดำเนินจิตใจแห่งตน ด้วยความไม่ประมาท ฝึกฝนจิตสำนึกให้ละเอียดละออ อย่าทะนงตน ให้ลดละ ให้เลิก ความยึดมั่นถือมั่นว่าเป็นตัวตนเสีย ความผิดบาปที่ตนมีอยู่แม้ว่าเล็กน้อย ก็จักต้องภาวนาขัดเกลาเอาออกไป ให้มากที่สุดจนหมดสิ้น ไม่หลงเหลือในจิตใจ แล้วพึงอุทิศบุญ พลังงานบาปนั้นไป อัญเชิญทุกบุญบารมีแห่งสัมมา เช่นมรรคมีองค์แปด หรือพระโพธิสัตว์ผู้มีฐานบารมีเต็ม มาปรับภพภูมิให้กลุ่มพลังงานบาปนั้นๆ แล้วเชิญพลังงานบาปทั้งหมดทั้งสิ้น ให้พ้นไปจากตัวเรา คำเทศนาแห่งหลวงปู่นี้ ขมวดมาจากคำสอนของพระบรมศาสดา เพียงแต่เพ่งเป้าประสงค์ให้สอดคล้องกับกาลเทศะ ซึ่งลูกหลานทั้งปวงย่อมซาบซึ้งโดยทั่วกัน ด้วยหลวงปู่บอกกล่าวมาก่อนหน้านี้ เป็นเวลานานพอสมควรแล้ว ถึงเวลานี้ลูกหลานจึงได้ประจักษ์แจ้ง ว่ายุคสมัยแห่งการจัดระเบียบจักรวาลได้มาถึงแล้ว ด้วยธรรมพร และอัปปมัญญาพรหมวิหาร แต่ลูกหลานทุกท่าน ธรรมเทศนา หลวงปู่เทพโลกอุดร เตือนให้ลูกหลานถึงภัยหายนะที่จะมาถึงเร็วๆนี้